สวัสดีครับน้าเปี๊ยกเล่าบอลนะครับอยู่กับเราวันอังคารที่ 15 มีนานะครับวันนี้นะจะมาพูดถึงประเด็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับวันนี้มีทั้งหมด 2 คู่ที่น่าสนใจนะครับไปที่คู่แรกครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแอตเลติโกมาดริดนะครับถือว่าเป็นนัดล้างตาหรือว่านัดแก้แค้นนะครับเพราะว่านัดที่แล้วเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเล่นที่บ้านแอตเลติโกมาดริดนะฮะแล้วก็เสมอกันมา 1-1 ฮะนัดนี้กลับมาเล่นในบ้านฮะเราต้องมาเอาใจช่วยว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าเจ้าบ้านนะจะเพิ่มสกอร์หรือว่าคว้าชัยได้หรือเปล่านะครับผมมาอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเบฟิก้านะดินแดนจากโปรตุเกสครับผมถือว่าเป็นนัดล้างตาเหมือนกันนะครับเพราะว่านัดที่แล้วเป็นทางด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับไปเล่นที่บ้านเบฟิก้ามาแล้วก็เสมอกันมา 2-2 ฮะนัดนี้อาแจกกลับมาเล่นในบ้านฮะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าอาแจกจะเพิ่มสกอร์ได้หรือเปล่าฮะแต่ในมุมมองนะในวันนี้นะมองว่าน่าจะเป็นทางเจ้าบ้านทั้ง2ทีมนะคว้าชัยแน่นอนนะฟันธงไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาแจกอัมสเตอร์ดัมฮะอย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้สนใจแนวทางบอลที่เด็ดบอล @ID LINE GURU88s แล้วเราจะกลับมาพบกันนะใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ